สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ มาสองเหรียญเลยวันนี้นี่ เป็นเหรียญรุ่นสามนะครับ จับได้ว่าเป็นเหรียญยอดนิยม อีกรุ่นหนึ่งเลยของหลวงพ่อ ถ้าเพราะว่าถ้าเทียบกับเหรียญรุ่นแรกเนี่ยคือราคาเนี่ยผมว่ายังจับต้องได้อยู่นะครับ ว่ารุ่นแรกนี่ทองแดงนี่ก็คือเป็นหมื่นแล้วอะแต่ว่าเหรียญรุ่นสามเนี่ยยังหลักพันอยู่พันต้นๆยังพอเล่นหาได้นะครับเนี่ยจะมีทั้งเนื้อเงินอัปปาก้าแล้วก็ทองแดง ของผมเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงไหม เนื้อทองแดงแล้วก็เป็นบล็อกหางตรงทั้งคู่เลย บล็อกหางตรงดูยังไงนะครับ ตรงนี้นะนี่นี่หางตรงนะครับเห็นไหม หางเสือเหยียดตรงนะครับอ่านี่คือบล็อกหางตรงแต่ถ้าเป็นอีกบล็อกเนี่ยก็คือเป็นบล็อกหางงอเนี่ยหางเสือเนี่ยจะงอเข้านี่เลย นี่เข้านี่เลย นี่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเหรียญดีกว่าของเหรียญนี้นะ เนี่ย คือเหรียญรุ่นสามเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าในท้องตลาดเนี่ยมีเก๊เยอะนะครับ เก๊เยอะมากเหรียญเนี้ย ถ้าการพิจารณาเนี่ยครับก็ดูความคมชัดนะแต่ว่าที่สำคัญนะผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ ด้านหลังเนี่ยครับเห็นไหม คือถ้าเล่นเหรียญรุ่นนี้ถ้าเล่นนะครับ ต้องแบบว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่ เล่นแบบว่าด้านหลังที่แบบสายฝนนะ นี่สายฝนชัดๆอย่างนี้นะ นี่ต้องสายฝนอย่างนี้นะครับ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยปลอดภัยแน่นอน สายฝนชัดๆนะเส้นสายฝน นี่สายฝนชัดๆเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวดูอีกเหรียญนึงนะครับ เห็นไหม อีกเหรียญหนึ่งเหมือนกันนะ นี่เส้นสายฝน ชัดๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเล่นแบบนี้ปลอดภัยแน่นอน หลวงพ่อเปิ่นต้องแบบว่าอย่างนี้เลยเส้นสายฝนแบบ ชัดๆว่าด้านหน้าก็ดูพวกความคมชัดอยู่นะครับพระเหรียญ แต่หลักๆคือว่าอยากให้ดูความไอ้เส้นสายฝนนะแล้วก็ดูตัวตัดผมจะดูตัวตัดนะ เหรียญนี้ตัดนะเห็นไหม เวลาตัดเนี่ยของเหรียญเนี่ยตัดเนี่ยจะตัดแบบว่า ตามรอยกระหนกนะครับเห็นไหมรอยกระหนกนี่นะ นี่นะอยากแบบ เรียบตามรอยกระหนกเลยฮะ และเป็นตัดแบบว่าตัดแบบฉีกขาดนะครับ นี่คือด้านขวานะเดี๋ยวดูด้านซ้ายนะ ซ้ายมือเรานะครับ นี่ ดูตัดนะ อันนี้ผมเปรียบเทียบที่เหรียญแท้ทั้งคู่นะครับ เห็นไหมนี่ รอยกระหนกนะครับ แล้วดูตัด เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บตามรอยกระหนกเลย นี่นะครับนะ ตัดตรงนี้ก็มีนะฮะ ตามรอยกระหนกเลยเฟิบ นี่นะครับตัดตัดเดียวกันนะ เพราะเหรียญนี้แท้ทั้งคู่ นี่นะครับเพื่อนเห็นไหม นี่ อ่าตัดเดียวกันนะครับ และนี่สำคัญในจุดนะผมอยากให้ดูนะตรงนี้นะครับ เพื่อนดูบริเวณตรงหางเสือนี่ไหมตรงขาเสือเนี่ย ขาเสือเนี่ยคือถ้าเราพลิกมาด้านนี้เนี่ย จะเจอตรงนี้นะ เออไม่ชัด นิดนึงนะครับ อ่านี่นี่ จะเจอนี่เลยเป็นตัดแบบปิ้นมาพับมาตรงนี้นะ เนี่ยพับมานี้เลย ถ้าเวลาขาเสือนะครับ ขาเสือปุ๊บ พลิกมาเลยไหมจะมีรอยปิ้นมาเลย พับมาตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้นะ เหรียญนี้นะครับนี่นะขาเสือ ปึ๊บ พลิกมาด้านนี้นะ นี่จะเจอรอยปิ้นเลย อืม นี่ใช่ไหมครับ รอยปิ้นพับมาเลย นี่จะอยู่ตรงขาเสือนี่พอดี เนี่ย รอยปิ้นพับมาเลย เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ได้จุดหนึ่งเลย นี่ไหมครับพับมาปุ๊บ ทุกเหรียญนะ นี่นะครับ นี่ก็เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นสามนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับมีเหรียญแบบนี้หรือว่า มีพระเครื่องที่เป็นของหลวงพ่อเปิ่นแล้วก็ส่ง รูปมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ให้สามารถแอดและส่งรูปมาได้นะครับถ้าถูกใจราคาตกลงกันได้ผมยินดีรับเช่านะครับหรือไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องของพระเครื่องพระบูชาของเกจิท่านอื่นๆนะครับก็สามารถส่งมาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าองค์ไหนเออถูกใจราคาคุยกันได้ผมก็ยินดีรับเช่าเหมือนกัน ครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ